สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลไทย มาโน่ โพลกิ้งเตรียมเรียกกองหน้าลูกครึ่งตัวเทพติดธงครั้งแรก สามทีมจากอาเซียนเจอของแข็งในฟุตบอลเอเชียนเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย มาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทย เตรียมเรียกกองหน้าฟอร์มเทพติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก ในการทำศึกฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาที่จะพบกับทางจอร์เจียและเอสโตเนีย ล่าสุดมาโน่ โพลกิ้งเตรียมเรียกสยาม แยปป์กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ ที่กำลังโชว์ฟอร์มแรงให้กับโปลิศเทโร เอฟซี เข้ามาอยู่ในลิสต์รายชื่อ ห้าสิบ ราย ที่จะบินไปยุโรปทำศึกฟีฟ่าเดย์ในเดือนตุลาสำหรับสยาม แยปป์กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร เล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกปีกสองข้างและหน้าเป้า เคยเข้าร่วมอะคาเดมี่ของครูเซโร่ยอดทีมจากลีกบราซิลตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี ก่อนที่จะบินไปคัดตัวกับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนในลีกโปรตุเกสตอนอายุ สิบสี่ ปี แต่ติดปัญหาเรื่องการเซ็นสัญญา โดยกฎฟีฟ่าระบุว่าสโมสรในยุโรปต้องเซ็นสัญญาผู้เล่นต่างชาติตอนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป หลังจากนั้นสยาม แยปป์ก็ถูกดึงตัวเข้าร่วมโครงการของบาเยิร์นมิวนิก โดยโครงการดังกล่าวจะคัดเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี จาก สิบแปด ประเทศรวม ยี่สิบสาม คน ไปเข้าร่วมฝึกทักษะกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกของเยอรมัน โดยทางสยาม แยปป์เป็นนักเตะหนึ่งเดียวจากประเทศไทยที่ถูกคัดเรียกเข้าร่วมโครงการ สอง ปีติดต่อกัน ปัจจุบันสยาม แยปป์ค้าแข่งกับสโมสรโปลิศเทโร เอฟซี และเจ้าตัวกำลังโชว์ฟอร์มดีให้กับต้นสังกัด ถือว่าทีมชาติไทยของพวกเรากำลังได้กองหน้าเพชรเม็ดงามอีกคน โปรแกรมฟุตบอลเอเชียนเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ปรากฏว่า สาม ทีมจากอาเซียนที่ผ่านเข้ารอบไปเจอของแข็งทั้งนั้น โปรแกรมฟุตบอลเอเชียนเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที อิหร่านพบไทย เกาหลีเหนือพบบาห์เรน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จีนพบกาตาร์ ฮ่องกงพบปาเลสไตน์ เกาหลีใต้พบคีร์กิสถาน วันที่ ยี่สิบแปด กันยา เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที อุซเบกิสถานเจออินโดนีเซีย เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที อินเดียพบซาอุดิอาระเบีย และญี่ปุ่นพบเมียนมาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ